สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไปต่อไม่ไหวโรงแรมดังประกาศปิดกิจการเปิดให้เข้าพักวันสุดท้ายวันที่ สามสิบ กันยายนเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดน่าเห็นใจเมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเป็นจำนวนมากหลังจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรม Thunderbird Hotel ในจังหวัดเชียงใหม่โพสต์ภาพประกาศปิดกิจการโดยจะเปิดให้แขกเข้ามาพักวันสุดท้ายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้โดยผู้โพสต์ยอมรับว่าเป็นวันที่เศร้าที่สุดในชีวิตหลังจากเผชิญวิกฤตมาอย่างยาวนานถึงสองปีจนสุดท้ายต้องตัดสินใจปล่อยมือปิดกิจการลงไปอย่างน่าเศร้าใจผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายดังกล่าวได้โพสต์ระบุว่าประกาศปิดกิจการ Thunderbird Hotel วันที่ สามสิบ กันยายนจะเป็นวันเปิดทำการวันสุดท้ายวันนี้เป็นวันที่เศร้าที่สุดในชีวิตที่ต้องโพสต์เรื่องที่ไม่คิดว่าจะได้บอกกับเพื่อนๆและลูกค้าที่ทั้งจองมาล่วงหน้าที่กำลังแพลนมาเที่ยวเชียงใหม่และลูกค้าของทุกๆร้านที่เปิดใน hotel Thunderbird Hotel เราตั้งใจทำมากที่สุดมีความทรงจำกับมันมากที่สุดมีความสุขมากที่สุดและก็ทุกข์มากที่สุดเช่นกันเราไม่คิดว่าวิกฤตนี้จะหนักและยาวนานมากขนาดนี้สองปีผ่านไปทุกอย่างก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นจนเราตัดสินใจที่จะปล่อยมือตั้งแต่เจอพื้นที่ตรงนี้ตอนแรกสะพานมันย่ำแย่สุดๆเป็นที่ที่ไม่มีใครคิดจะทำอะไรตอนที่แหวกไม้อัดที่ปิดคลุมส่วนของ hotel ตาเราเป็นประกายและภาพทุกอย่างมันก็แวบขึ้นมาว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเราอยากให้คนที่จะมารับช่วงต่อจากเราเห็นในความเจ๋งนี้เหมือนกันเราขอโทษน้องๆทุกคนที่ยอมแพ้และขอบคุณที่ร่วมสร้างความฝันของพี่ให้เป็นจริงวันหนึ่งเราต้องได้กลับมาทำอะไรสนุกๆด้วยกันอีกแน่ในวันที่คำว่าสู้ๆเป็นเหมือนคำทักทายไปแล้วเราขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไปต่อขอให้อดทนให้ไปถึงที่สุดเพราะไม่น่าจะมีอะไรที่หนักกว่าเหตุการณ์ตอนนี้คุณผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้คุณคือคนเหล็กถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำเต็มที่แล้วก็อยากบอกว่าไม่ผิดที่จะตัดใจเพื่อตั้งหลักและเดินต่อไปส่วนตัวตอนนี้เราไม่อยากได้กำลังใจมากไปกว่านี้แล้วสิ่งที่อยากจะขอคือช่วยบอกต่อหาเจ้าของที่ใช่และมองการไกลว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกมากจากพื้นที่ตรงนี้ฝากไว้ให้กับตัวเองกลับมาอ่าน ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ ช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดช่วงเวลาที่เจอมิตรแท้ที่ดีที่สุดช่วงเวลาที่อยู่กับรัฐบาลที่ห่วยที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ